อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภลาภาภวันตุเม ครับวันนี้ก็มีโอกาส ปังปัง เฮงเฮงรวยรวย ไอ้ไข่เอ้ยวันนี้แม่ก็ได้มา จุดประทัดให้แล้วนะ ที่แม่มีโชคลาภกับไอ้ไข่ วันนี้แม่ ปานีตวงปักษาก็ได้มาจุดประทัด ให้ไอ้ไข่แล้วนะลูก ก็ขอให้แม่เขาได้ เลขหางประทัดไปเสี่ยงดวง ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ต่อในงวดหน้าที่จะออกนี้ก็ขอให้ แม่เขาถูกหวย ต้องขอบคุณไอ้ไข่มากๆนะลูกนะ คราวหน้าก็ขอให้ พ่อ กับแม่ถูกเยอะๆถูกทุกงวดก็ยิ่งดีนะลูกนะ ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกขอให้โดนนะลูกนะ นี่นะครับนี่ก็เป็นเลขหางประทัด
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ที่จุดไปเมื่อตะกี้นะครับ ก็จะมีเลข ไหนอ่ะ90825นะครับ โอเคครับ ได้อะไรมาฝาก อ๋อยังเลยครับรออ๋อ เป็นไงงวดที่แล้วเป็นไง
ก็เซียมซี
ได้เซียมซีเหรอ เจ็ดตรงๆเลย <laughs> นี่ไง17ตรงๆเลย
ปกตินู่นงวด จากทูบเหรอคะหรือว่างวดนู้นถึงได้17 ที่งวดแรกมาแก้บนอ่ะเขย่าได้
นี่
ขอไง
17
มาบ่อยแต่ว่าไม่เคยขอ
งวดก่อนที่ผมมาก็มีน้องมาน้องเขามาไหว้เหมือนกันเขา
เห็นคนเขาผู้หญิงมาเอาเลขไอ้ไข่เขาไปบอกว่าให้ไปขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่แต่เราไม่เคยไป
ที่ไหนครับ
ฝันค่ะ
อ๋อคือหมายถึงว่า ให้ไปข
เขาไม่ได้บอกว่าที่ไหน
อให้เป็นไอ้ไข่เนาะได้หมดเลยครับ
ก็เลยลองดูมาวันนั้น
ครับผม นี่ น้องเขาก็ได้ไปงวด
เราไอ้นี่ไงเรา
เขย่า
เขย่างวดที่มันออก45ใช่งวดที่ออก45
ได้
เขย่าได้ 17
กี่ ได้17แล้วงวด
งวดนู้นงวดที่ถูก18นะอันนั้นขอเฉย
วันนี้ก็คน
ไม่ได้เขย่า
แล้วนี่มาบนวันไหน
มาเยอะนะครับเนี่ย
อันนี้บน
แก้บนวันไหน
คนมาเรื่อยๆเลย
งวด 17
งวด17เมื่อกี้
เออ
อ๋อซื้อตามอย่างนี้เหรอคะ
แต่ไม่ได้เยอะไม่ซื้อเยอะไม่ได้ซื้อหวยเยอะ
เออนี่เหมือนกันไม่ได้
ซื้อ 100 200
เล่นเยอะเลย
ไม่จุดประทัดนะครับ
ไม่ได้ อันนี้
อ๋อ ก็ถึงว่าเนี่ยดู ผมว่าไม่เท่าที่ดูไม่เห็นมีใครเอาประทัดมาขายนะ
ค่ะน่าจะมีมาขาย
ใช่ครับ เดี๋ยวมีคนมีไอเดียดีๆเอามาวางขายเลยแต่ต้องขออนุญาตทางวัดท่านหน่อยเนาะ
น่าจะขายได้เนาะ
ที่อื่นๆที่ผมไปนะ
อันนี้รอจุดธูปอยู่เหรอคะหรือว่า
ทางวัดนั่นเลย จุดธูปเหรอเขา
ที่เห็นแกจุดธูปตรงนั้น
ธูปเลขใช่ป่ะ
ค่ะ
เหรอ ที่วัดที่อื่นอ่ะที่ผมเคยไปอ่ะทางวัด ท่านจะมีให้แบบ คนเอาประทัดมาขายด้วยนะ วันนี้คนมาเยอะนะครับ นี่ดูยัง ดูนี่ยัง ครับเพื่อนๆก็ได้90กับ825นะครับ วันนี้รู้สึกว่า9กับ0ก็อยู่ใน สูตรที่หลายๆท่านเซียนหลายๆท่านนะครับนักคำนวณท่านให้มา ก็มีตรงนะครับมี9กับ0มี รู้สึกมี8 8มี5มี2อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆโอเคครับ โอเคครับพี่ไข่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับคราวหน้า จะนำเรื่อง ดีๆ แบบนี้มา ฝากเพื่อนๆอีกนะครับ โอเคครับ